หลามตัดแค่ของแต่งก็คุ้มแล้วนะดีแม็กไฟข้าวหลามครับ ยกสูงยีราฟแคะโตไฮแลนเดอร์เครื่อง สองพันห้า ราคาเงินสด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ แค่ของแต่งก็คุ้มแล้ว น้ำกะน้ำไปเบิ้งกับไอเสียงกันเลย นะเป็นไดไฟข้าวหลามไฟตาตั้งครับ นะปีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเป็นตัวยกสูงครับ เครื่อง สองพันห้า นะ มีอย่างแน่มีพัดลมไฟฟ้า มีชุดทุ่งทออินเตอร์ นะ เครื่องใส่ในเดิม นะแผ่นเพจเดิม แก้มฟังพี่มีเฮ็ดสีมาแต่ว่าแก้มฟังพี่ยังเดิมอยู่ อ่ามาดูกันทีละเล็กทีละน้อย
ครับ
นะ ล้อแม็กเป็นขอบสิบแปดยกสูงนะครับ นะภายในเบาะหนัง หน้าจอเดิมจากศูนย์เกียร์ธรรมดา นะเครื่องเสียงเต็มลำ นะเครื่องเสียงด้านหลังเต็มลำครับ นะแล่นไม่ค่อยออกคันนี้
เอาคือวายสั่น
หนักเครื่องเสียงครับ
อ๋อ
นะหนักเครื่องเสียงแล่นไม่ค่อยออกไปไหน
เออ
นะแต่ว่า remap มาแล้วเนี่ยแล่นจูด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 เลย
ครับ
นะดอกข้างๆก็มี นะบ่ฮู้ว่าข้างอ่ากันชนหน้ามีเครื่องเสียงเครื่องเสียงบ่
มีมีมี
อ่ามีกระจังหน้าก็มีเครื่องเสียงครับ ชุดใหญ่ไฟวัด ชุดใหญ่ไฟรามทุ่ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทต่อรองได้ เล่มเอกสารพร้อมโอน นะภาษีพรบครบ นะซุปเปอร์ แพลตินัม นะฝาท้ายเดิมๆรถไม่ผุครับ นะอาจจะยังไม่ได้ล้างดินแดงเล็กน้อย รถคนอ่ารถมีเบรก เอ บี เอส พร้อม นะเบรก เอ บี เอส เนี่ยจะเป็นตัวท็อปของ
อืม
D-Max เลย D-Max ตัวเก่าเนี่ยส่วนมากจะบ่ค่อยมีเบรก เอ บี เอส
ครับ
นะ นะคันมีเบรก เอ บี เอส เนี่ยก็น่าจะตัวท็อปแม่นบ่ฮะ นะแอร์แบ็กมีบ่
แม่นบ่
แอร์แบ็กบ่มีเพราะว่ามันเปลี่ยนพวงมาลัย
ครับ
นะฟังเสียงอย่างน้อยครับ อ่าเสียงหวานจ้อยๆเลย หวานจ้อยๆเลย นะแค่เครื่องเสียงก็คุ้มแล้วครับพี่น้อง นะ แค่เครื่องเสียงก็คุ้มแล้วโชว์สักหน่อยนึง เดี๋ยวปิดแอร์ก่อน โอ้แห้งดีขนาดวะ แห้งดีขนาดครับพี่น้อง เบิ้ลตัดสับระเบิดควันดำ ควันดำนั้นมันดีแล้วแสดงรถเครื่องดีคันควันขาวอ่ะรถเครื่องหลวม เออเอาดูเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมไหม อ่าดอกฟังพี่ก็มี เออเม็ดอาร์คฟังนี่สวยงาม กระบุงกระบะล่องกระบะโอเคปกติ ไลเนอร์บ่มีหูเจาะ มันได้ค้าง เอาเบิ่งฟังพี่ เพราะว่าแก้มฟังนี่เคยถอดมา
ครับ
โอเคเม็ดอาร์คซ้ายขวาเดิมปกติ รถบ่ความ สีมีแค่การเคลมเป็นเรื่องปกติไม่ต้องซีเรียสเรื่องสี
ครับผม
ดีแม็กตัวเก่าชักการน้ำมันเนี่ย อ่าตัวนี้ถือว่าไหว นะปกติมันจะมีไอเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องปกติแต่ครั้นี้บ่มีไอก็แสดงว่าเครื่องค่อนข้างที่จะดี
บ่ป่วย
แต่ว่าพวกเครื่อง สามพัน อ่ะไอมันจะไหลแต่อันนี้บ่แทบบ่มีไอเลยหรือว่าหักสตาร์ทก็บ่แต่เครื่องมันฮ้อนไอออกมาก็บ่แน่ครับ
ครับ อืม
นะถามว่าอ้าวเป็นเขามีไอรุ่นนี่แทบทุกคันหน่อยครับค่อนข้างที่จะ อ่าหน่อยที่จะบ่ค่อยมีส่วนมากมันจะมีไอ นะ แต่ขนาดรถออกไม่ป้ายแดงของอีซูยังมีไอเลยเห็นป่ะที่ออกข่าวอ่ะ นะแผ่นเพจขั้นหนาเดิม แผ่นเพจขั้นหนาเดิม นะ โอ้หมอด้ามมันเอาฝาอย่างมาปิดป่ะเนี่ย
เอ บี เอส
ฮะ
เอ บี เอส
<laughs> จาก <laughs> มีป่ะ หรือมันติดสติ๊กเกอร์หลอกกันแน่แน่เอบีเอส
อ๋อนี่นี่นี่ เอ บี เอส
อ้าว แต่งเต็มคุ้มๆนะราคาไปต่อได้แล้วก็ต่อรองได้อีกเครื่องเสียงเต็มท่อแซดเบิ้ลตัดสับระเบิดไฟข้าวหลามตาตั้งไฮแลนเดอร์ปีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเครื่อง สองพันห้า คุ้มๆแค่ชุดแต่งก็คุ้มแล้ว นะตัวนี้ขี่ขั้นจัดไฟแนนซ์ครับขายเงินสด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทพี่น้องว่าคุ้มบอคอมเมนต์บอกบอกกันนะ นะโคตรคุ้มเลยไอ้เสม ถูกไปใครเสม แพงไปใครเสมคอมเมนต์หน่อย อ่าเดี๋ยวจะได้ดูว่าเออมันควรที่จะประมาณไหน นะขันแพงก็จะลดราคาให้กันถือก็จะได้ปรับราคาขึ้นโอเคป่ะ นะส่งฟรีทั่วไทยคือเก่าเล่มเอกสารพร้อมโอน นะภาษีพรบเดี๋ยวต่อให้ ก่อนออกถ่ายน้ำมันเครื่องกองเครื่องของเหลวให้เรียบร้อยนะเป็นกำลังใจให้เสมและก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุด โคตรสุดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน แจ๋ว